ระวังหมัด ซ้ายศอกโอ้
ผมดูแล้วมันชนะ
ก็ปล่อยตัวยกที่สามก็ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบเจ้าตอซี่ครับเจ้าปลายฟ้า
โอ้โห
ฝ่ายแดงเจ้าปราสาทชัยครับผม ฝ่ายแดงเจ้าปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธน้ำเงินนี่เจ้าปลายฟ้า ไดโนไฟยิงครับตี
น้ำเงินไม่ได้เยี่ยอะไรเลย
เอาละครับโอ้ย ชนะน็อกเลยแบงกอก เรียบร้อยเยอะ บอกแล้วเอาครับเดินครับเจ้าปราสาทชัยฟัน ไม่เป็นไรนะครับลากมาลากมาตี
มันดึงมันดึง
ดึงไม่ไหวแบบนี้ เอาละครับ ตีตีโอ้ย เอาละครับฝ่ายแดงได้เปรียบหกช่วงตัวเจ้าปราสาทชัย เอาละครับลากมาตี ฟันเข้าไปเอาอยู่เลยเอาตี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  เอาละครับ ปราสาทชัยลากมา ไม่เป็นไรตี ตีโอ้ย เอาละครับ ปลายฟ้าเดิน ไปโอ้ยเอาแล้วปราสาทชัยเดินเดินคีบเลยคีบเลยคีบเลยตี ตีโอ้ย โอ้ย ฝ่ายแดงได้เปรียบแปดช่วงตัวตอนนี้เจ้าปราสาทชัยปลายฟ้าเตะขวาเตะซ้าย เอาละครับสามเหลือหนึ่งนาทีครึ่งโอ้ยกดมากดมา กดลากมาลากมาตี ตี กดมากกดมากกดแรงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดิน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  ขยับเลยขยับเลยขยับเลย เดินเดินเดิน คีบมาคีบมา ลากมาบิดออกมาตีโอ้ย
น้ำเงินนี่ขี้ฟ้องไม่ไหวแล้ว จะเอาฟาวแน่นะ
เอาเลย
กี้ก็จะเอาฟาวมั้ง
โอ้แล้วฝ่ายแดงได้เปรียบห้าช่วงตัว อย่าถอยมากตั้งเลยตั้งรับเลย บังแข้งซ้ายอย่างเดียว เอาละฝ่ายแดงได้เปรียบห้าช่วงตัวตอนนี้เจ้าปราสาทชัย ฝ่ายมันจะปลายฟ้า ลากมาลากตีตีโอ้ยมาไปลากมาหิ้วมาหิ้วมาตีโอ้ยเรียบร้อยครับชนะน็อกแน่เราส่งทีกรรมการเบรกเลยครับผม
บ่าวเมืองการลองไปสองแสน เยอะแยะลองไปห้าพันขอให้ดูโดนสองแสน
เอาละครับเป็นอันว่าฝ่ายแดงเจ้าปราสาทชัยชนะน็อกไปยกที่สามนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม
เจ้าฟาว
เจ้าฟาวอีกแล้ว
ไม่ได้